ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับของช่องมงคลพระเครื่องนะครับ พบกันใน EP ที่ 76 นะครับและเราก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับและ FC ทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับเราก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ 0861223935 นะครับหรือว่าจะเป็น ID Line ก็ 0861223935 นะครับสามารถสแกน QR Code ได้เลยนะครับ เรามาดูรายการที่ 1 กันเลยดีกว่านะพี่นะรายการที่ 1 นะครับวันนี้นะครับเรามีอยู่ทั้งหมด 20 รายการนะครับ ครับรายการที่ 1 นะพี่นะรายการที่ 1 นะครับสวยงามนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะ และพี่ท่านไหนสนใจนะครับหรือว่าชื่นชอบรายการไหนก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ รายการนี้นะครับสวยงามนะพี่นะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะพี่นะ โทรหาทักหากันเข้ามานะครับ นะครับสวยงามนะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ นะครับแจ่มๆแจ๋วๆเลยพี่นะครับรายการนี้รายการที่1นะครับสนใจก็โทรหาทักหากันได้เลย นะครับโทรก่อนได้ก่อนนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามานะครับ0861223935นะพี่นะพี่ท่านไหนที่จะเก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะครับ รายการนี้นะครับรายการที่1นะครับแบ่งปันกันอยู่ที่500นะพี่นะ500นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อนะครับเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับพี่ท่านไหนสนใจนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่2ปิดได้ปิดนะพี่นะรายการที่2ผมบอกเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหากันเข้ามาเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะพี่ด้านหลังนะครับด้านหลังสวยงามนะครับมีสลัมตัดนะพี่นะปั๊มตาสลัมตัดนะพี่นะ สวยงามแบบนี้นะครับปิดได้ปิดนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะพี่นะ นะครับรายการที่2นะครับแบ่งปันกันอยู่ที่500นะพี่นะ500เลย นะครับถ้าพี่ท่านไหนสนใจนะครับ โทรหาทักหากันได้เลยนะครับไปดูต่อไปนะพี่นะดูต่อไปรายการที่3นะครับ รายการที่3นะพี่นะรายการที่3นะครับสวยงามนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆกันเลย นะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับรายการที่3นะพี่นะเก่าๆนะครับผมบอกเลย นะครับสวยงามนะครับรายการที่3นะครับปิดได้ให้ปิดนะพี่นะปิดได้ให้ปิดกัน นะครับเนื้อสวยๆ นะครับชื่นชอบรายการไหนก็โทรหาทักหากันเข้ามานะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับรายการที่3นะครับแบ่งปันกันที่500นะพี่นะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับแบ่งปันกันใช้นะครับ ไปดูต่อพี่นะครับดูต่อรายการที่4นะครับ รายการที่4เนื้อสวยงามนะพี่นะเนื้อสวยงามมากๆนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับรายการนี้รายการที่4นะครับ จำๆแจ๋วๆอย่างนี้นะครับปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดกันเลยนะครับ นะครับสวยๆนะครับผมบอกเลยรายการนี้นะครับปิดได้ปิดนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็น เรียกอะไร หนุมานปิดได้ปิดนะพี่นะ รายการที่4แบ่งปันกันที่500นะครับ ไปดูกันต่อนะพี่นะดูกันต่อเลยนะครับเป็นรายการที่5นะครับเก่าๆแบบนี้พี่นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับพร้อมขึ้นขอบไปทั้งกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับไม่มีแกะกรอบนะพี่นะ นะครับดูกันแบบช้าๆชัดๆนะพี่นะดูไปพร้อมกันนะครับ พี่ท่านไหนสนใจรายการไหนก็โทรหาทักหา นะครับ ปิดบอกปิดได้เลยนะครับปิดบอกปิดได้เลยนะครับ นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังสวยๆเลยนะครับ นะครับแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะไปไวแน่นอนนะพี่นะไปไวแน่นอนนะครับปิดบอกปิดนะพี่นะ ครับรายการที่5นะครับสวยๆเลยพี่ปิดได้ปิดนะครับ ไปดูกันต่อพี่รายการที่6นะครับรายการที่6กันแล้วนะครับ เนื้อหานะครับ เนื้อหาสวยๆเก่าๆนะพี่นะรายการนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่านะครับเก่าๆเลย นะครับสวยๆนะพี่นะพี่ท่านไหนถูกใจนะพี่นะก็โทรหาทักหากันเข้ามานะครับ โทรก่อนได้ก่อนนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับเราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะพี่นะ ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับสวยงามนะพี่นะสวยงาม ปิดได้ปิดเลยนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับรายการนี้รายการที่6นะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ดูกันต่อนะพี่นะดูกันต่อเลยนะครับเป็นรายการที่7นะครับรายการที่7กันแล้วนะพี่นะนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ทักหาโทรหากันได้เลยนะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะรายการนี้รายการที่7นะครับผมบอกเลยนะครับเนื้อสวยงามมากๆนะครับ เนี่ยรายการที่7นะครับแบ่งปันกันนะพี่นะแบ่งปันกัน500นะครับปิดบอกปิดนะครับคำเดียวนะครับ ไปดูกันต่อนะครับเป็นรายการที่8นะ รายการที่8นะครับ สวยงามนะพี่นะสวยงามเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยงาม นะครับรายการที่8เอาไปดูกันต่อนะพี่นะ รายการที่8นะครับ เนื้อเก่าๆนะพี่นะออกจะเหลืองๆหน่อยๆนะครับ สวยๆนะครับสวยๆเปลือกหอยเยอะๆนะพี่นะมวลสารแน่นๆนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้นะครับ นะครับพี่ท่านไหนถูกใจเข้าตาก็นะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับรายการนี้นะครับสวยงามนะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะครับ พี่ท่านไหนนะครับคุณลุงท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบรายการนี้นะครับเปลือกหอยเยอะๆนะครับผมบอกเลยนะครับ รายการนี้นะครับเหมาะสมมากนะครับดูนะครับ เปลือกหอยแน่นๆนะพี่นะ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้500พี่นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ไปดูกันต่อนะพี่ดูกันต่อเลยรายการที่9นะครับรายการที่9นะครับ สมเด็จรายการนี้นะครับสังกติสวยงามนะพี่นะ นะครับ ดูนะครับใบหน้านะครับ ใบหน้านะครับมีตาด้วย นะครับไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ เนื้อนี่เลยนะครับเนื้อแบบเก่าๆเลยพี่นะครับ ดูพี่นะครับ ตุบตับยุบย่นนะครับ บ่งบอกถึงความเก่านะพี่นะอ่ะปิดบอกปิดพี่รายการที่9นะครับ รายการที่9ปิดบอกปิดกันนะครับมาพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันเข้ามา ไปดูกันต่อนะครับ รายการที่10นะครับ บุเงินนะพี่นะบุเงินนี่เก่ามากนะพี่นะแต่ไม่มีใครปิดนะยังไม่มีใครปิดเลยนะพี่นะ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ บุเงินนะครับ โทรหาทักหา กันเข้ามานะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นบุเงินนะพี่นะ ครับด้านหลังนี่ผมรู้สึกว่าจะเก่ามากนะครับคล้ายๆเนื้อว่านเลยนะพี่นะ นะครับว่านเลยนะครับ เก่ามากๆ เก่าไม่เก่าธรรมดานะพี่นะแบบเราต้องใช้คำว่าเก่ามากๆเลยนะครับ อ่ะนะครับรายการนี้รายการที่10นะครับปิดบอกปิดนะครับแบ่งปันกันอยู่ที่500นะพี่นะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับไปดูกันต่อนะครับรายการที่11รายการที่11นะครับสวยๆนะครับ นะครับ รายการที่11นะครับแบ่งปันกันอยู่ที่400นะพี่นะ400เลยนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับดูแบบนี้กันไปก่อนนะพี่นะ เนื่องจากนะครับ สายตา นะครับเจ็บตานะครับเมื่อคืนนี้ผมขับรถไปลำปางนะพี่นะต้องขออภัยนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่12นะครับรายการที่12นะครับสวยงามนะครับตุบๆตับๆยุบๆย่นๆเลย นะครับ สวยมากๆนะพี่นะ ไปดูกันสักหน่อยนะพี่นะ ดูกันสักหน่อยนะพี่นะสวยงามนะครับเก่าๆแบบนี้พี่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับปิดได้ปิดนะครับ นะครับตุบๆตับๆยุบๆย่นๆนะครับโอ้โหมาถี่มากเลยนะพี่นะ ปิ้งปังปิ้งปังกันแล้วนะครับ นะครับ ต้องขออภัยนะพี่นะนะครับบางรายการก็ตีกล้องไม่ได้หมดขยิบตาอยู่พี่ นะครับรายการนี้400ครับแบ่งปันกันนะพี่นะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะพี่นะ นะครับพี่ท่านไหนสนใจรายการไหนก็โทรหาทักหากันเข้ามาเลยนะครับ นะครับ โทรหากันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อนะพี่นะไปดูกันต่อนะครับ ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตนะครับ รายการที่13นะพี่นะรายการที่13เลยนะครับเนื้อหานะครับผมบอกเลยนะครับว่าเก่านะครับ เก่าๆแก่งๆนะครับ เก่าๆแก่งๆแบบนี้พี่นะครับปิดได้ให้ปิดนะพี่นะปิดได้ให้ปิดเลยนะครับเพราะว่า นะครับเรามีน้อยมากนะพี่นะมีน้อยมากนะครับ ขออนุญาตนะพี่นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอบไลน์แป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้พี่ขออนุญาตนะพี่นะขอโทษนะครับ นะครับ เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ มาดูกันต่อนะพี่นะมาดูกันต่อเลยนะครับสวยๆแบบนี้เก่าๆแก่งๆนะครับ นะครับเก่าๆแก่งๆกันเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดเลยนะครับตุบๆตับๆยุบๆย่นๆนะครับ บอกกันได้เลยทีเดียวว่านะครับสวยงามนะครับสวยงามสวยงามมากๆนะพี่นะ นะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดนะครับรายการนี้รายการที่13นะครับ นะครับแบ่งปันกันที่400นะครับไปดูกันต่อนะพี่นะไปดูกันต่อนะครับรายการที่14นะครับ14นะครับ รายการที่14นะครับเก่าๆนะครับเก่าๆแก่งๆกันเลยนะครับ สวยๆนะครับสวยๆกันเลยนะครับปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดกันเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นะครับแจ่มๆแจ๋วๆนะครับสวยๆนะครับ โอ้โหนะครับนี่นะครับขอบข้างนะครับสวยงามนะพี่นะรายการนี้สวยงาม ปิดบอกปิดพี่แบ่งปันกันที่400นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ แบ่งปันกันใช้นะพี่นะไปดูกันต่อนะครับรายการที่15นะครับเกตชัยโย นะครับเกตชัยโยกันบ้างนะพี่นะเปลี่ยนสไตล์มาดูเกตชัยโยกันบ้างนะครับเกตชัยโยเก่าๆแบบนี้พี่ นะครับสวยๆเก่าๆกันเลยนะครับพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะสำหรับเกตชัยโยรายการนี้นะพี่ โทรหาทักหากันก็มานะครับ โทรหาทักหากันเข้ามาเลยนะครับนะครับสวยๆนะครับผมบอกเลยนะครับเกศไชโย นะครับสวยงามนะครับ นะครับ ไปดูด้านข้างพี่ขออนุญาตนะพี่นะ กล้องอยู่ก็ไม่แจ่ม นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยๆเลยพี่นะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับเกศไชโยรายการนี้นะครับดำๆเก่าๆเลย นะครับเก่าๆแก่งๆนะพี่นะ เก่าๆแก่งๆแบบนี้นะครับปิดได้ให้ปิดนะพี่นะปิดได้ให้ปิดเลย นะครับ สวยงามนะครับเกศไชโยนะครับรายการที่15นะพี่นะ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาปิดกันนะครับนะครับก็ขอขอบคุณอย่างมากเลย นะครับ ขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อนะครับรายการที่16นะครับรายการที่16เลยสวยๆนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับรายการที่16นะครับก็นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ โทรหาทักหากันนะครับโทรหาทักหากันนะครับ ปิดบอกปิดกันนะครับปิดบอกปิดกันเลยนะครับ รายการนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าสวยงามนะพี่นะพี่ท่านไหนถูกใจเข้าตานะครับก็โทรหาทักหากันได้เลย นะครับรายการที่16นะครับแบ่งปันกันที่400นะพี่นะ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ไปดูกันต่อนะครับรายการที่17นะครับสวยๆเลยนะพี่นะสวยๆกันเลยนะครับแก่งๆนะพี่นะผมบอกเลยรายการนี้แก่งมากนะพี่นะ แก่งมากถึงมากๆนะพี่นะ นะครับพี่ท่านไหนที่จะเก็บสะสมนะครับไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตนะครับ มีมูลค่าแน่นอนพี่ดูด้านข้างนะพี่นะตุบๆตับๆยุบๆย่นๆเลยนะพี่นะ โอ้บอกเลยว่าสวยนะครับสวยงามมากๆนะครับด้านหลังนะครับดูด้านหลังเป็นรอยนิ้วกดนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ ดูดิพี่เนี่ยเป็นรอยนิ้วนะตรงนี้ นะครับเป็นรอยนิ้วเนี่ยยุบยุบเข้าไป อย่างนี้นะครับนี่ นะครับ ยังไงกดยังไงอย่างนี้เหรอ ไม่แน่ใจนะพี่นะผมบอกได้เลยว่าเป็นรอยเลย รอยยุบยุบ สวยงามพี่รายการนี้นะครับผมบอกเลยสวยงามนะครับปิดได้ปิดนะครับ แบ่งปันกันที่400นะครับ ไปดูกันต่อนะพี่นะรายการที่18นะครับรายการที่18นะเก่าๆเลยพี่นะครับนะครับรายการที่18นะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับรายการที่18นะครับเนื้อหาสวยมากนะครับพิมพ์ก็สวยอ่ะปิดบอกปิดนะครับ400พี่ ไปดูกันต่อนะพี่นะดูกันต่อนะครับรายการที่19นะครับรายการที่19นะครับสวยๆนะพี่นะ เนื้อสวยๆแต่บอกเลยนะครับว่าซุ้มทะลุเลยพี่นะครับ แจ่มแจ๋วนั้นเนื้อ จัดจ้านมากพี่นะครับ จัดจ้านนะครับที่บอกได้ทะลุซุ้มเลยพี่นะครับนี่ของแท้เลยพี่นะครับทะลุซุ้ม ทะลุจนซุ้มทะลุเลยนะพี่นะโอ้โหมวลสารแน่นมากนะพี่นะรายการนี้นะครับผมบอกเลย นะครับมวลสารแน่นมากนะพี่นะ เนื้อหาพี่บอกเลยเนื้อหานะครับสวยงามนะครับ สวยงามแจ่มแจ๋วนะพี่นะแจ่มแจ๋วนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่19นะครับบอกปิดคำเดียวนะครับ400นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมมาดูรายการสุดท้ายและก็ท้ายสุดนะพี่นะ รายการที่20นะครับสวยๆกันเลยนะครับสวยๆกันแบบนี้นะครับมวลสารเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เนื้อแก่งๆนะครับพี่เนื้อแก่งๆกันเลยนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ นี่อะไรคราบอะไรไม่รู้พี่นะครับ นะครับเหมือนกับแบบว่าถูกเก็บมาแบบทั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 บกันมานะ ครับนี่อะไรเนี่ยรอสออะไรก็ไม่รู้พี่นะ86นะครับเนี่ยโอ้โหนะครับนี่คราบอะไรก็ไม่รู้นะพี่นะ โอ้โหนะครับแต่ก็เนื้อหาดีนะพี่นะผมไม่รู้ว่าคราบอะไรนะครับ เก็บมาก็อย่างเงี้ย นะครับรายการที่20นะครับปิดบอกปิดนะพี่นะ400นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับรายการไหนก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ0861223935นะครับ สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะพี่นะนะครับ ไลน์ก็แอดเข้ามานะครับเบอร์โทรเลยนะครับ0861223935นะครับชื่นชอบรายการไหนนะพี่นะดูแล้วถูกใจเข้าตารายการไหนก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ <coughs> ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับและ FC ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมมาดูช่องของเรานะครับพระบ้านๆนะครับช่องของมงคลพระเครื่องนะครับ เราก็ขอนะครับช่วยพี่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะได้ทำ ไม่พลาด EP ต่อไปด้วยนะครับ นะครับวันนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับผม